อ้าวไอ้แมนมึงทำอะไรวะ
เฮ้ยสองสาวอยู่ว่ะ
เฮ้ย
ไหนไม่เห็นมีสาวเลย
สาว
เอา นี่ไงส่อง นี่สาว
โอ้ ยไอ้นี่ เฮ้ยไอ้แมนมึงพูดจานะอย่างนี้ว่ะ
โอ้ยพูดจาวกวน
กวน เล่น
เอาละเอาละกลับบ้านกันดีกว่า
ฮะ
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้ใครจ่ายวะกูไม่มีตังค์แล้วเว้ยวันนี้เว้ย
อ้าวเถอะ
โอ้โห มึงจ่ายแล้ววะ
ดูสิมีสักบาทไหมเนี่ย นำบัตรเพียบเลย
อ่ะ ไรแมนมึงเหรอ
แมนเหรอ นี่ไงเหมือนเดิม
เฮ้ย
อะไรอะ ทำอะไรอะตุ๊
ก็ชักดาบเลยไอ้โง่
เฮ้ยเฮ้ยเอางั้นเหรอ ไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เหล้า3แบนโซดา4น้ำแข็งฟรีวันนี้เฮ้ย โอ้โห ไอ้พวกนี้เอาอย่างนี้อีกแล้วชักกระบี่กูทุกทีเลย
ชักดาบ
ขอบใจเว้ย เฮ้ยใครวะ เวรจริงเลย อะไรใครวะเนี่ย ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด เอ้ย จะทำตามทำไมวะเนี่ย จากห้องนอนที่ร้อนจัด แม้ลมพัดก็ไม่เย็นเท่าเห็นหน้าว้าว คิดถึงน้องหน้ามนคนบ้านนาอุบะอุบะ อยากพบสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ ความรักความรักเจ้าข้าอยู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เฮ้ย จะเต้นทำไมวะเนี่ย จากพี่มาตินถึงน้องลินดา ใครวะ แถวนี้ไม่มีนี่ว่ามาตินลินดาอะไรเนี่ย แปลกเว้ย ใครวะเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะมาจ่ายตังค์วะเนี่ย
หล่นตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห ใครเก็บได้ไปอ่านนะอายเขาตายเลยเรา
โอ้ย เกือบไม่รอดกูเว้ย
อ้าวเป็นอะไรอะอาตุ
ก็ไม่ยาวอะสิ
ทำไม
จะเอากูต้มยำซะแล้ว
ทำไมอะ
แขกลูกแป้งมาบ้าน สวยมากเลยกูจะเข้าไปจีบ แม่ยาวรู้ทัน
โอ้ เรื่องแบบนี้ยังมีหน้ามาเล่าอีก
เนี่ยเครื่องต้มยำ
จากห้องนอนที่ร้อนจัด แม้ลมพัดก็ไม่เย็นเท่าเห็นหน้า
เฮ้ยนี่ จดหมายเฮียเหรอ
เออ
โอ้ทำไมโคตรเลี่ยนอย่างนี้วะ
เฮ้ยมึงเข้าใจผิดไม่ใช่ของกูหรอก ไม่รู้ไอ้หมาตัวไหนมันทำตกไว้เมื่อกลางวันเนี่ย
เหรอ
เออ
เอามาดูสิ
ไอ้ลองอ่านดู
จากห้องนอนที่ร้อนจัดแย่
ได้
แม้ลมพัดก็ไม่เย็นเท่าเห็นหน้าโอ้ย ขนลุกวะ คิดถึงน้องหน้ามนคนบ้านนา อยากพบสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ
ความรักความรักเจ้าข้า
จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่ต้องเคลิ้มแล้ว
ทำไม
เมื่อกลางวันเนี่ยกูก็เคลิ้มไปรอบนึงแล้ว เฮ้ย แต่มันมีชื่อลงไว้นะเว้ย
เฮ้ย
อ้าว มันบอกว่าพี่มาติน อ้าว
มาติน
ใช้ชื่อมาตินเหรอเฮีย คนตะวันตกเปล่าเนี่ย
เฮ้ย แต่สำนวนเฮยๆอย่างเงี้ยนะ น่าจะเป็นคนตะวันออกเฉียงเหนือด้วย
เฮ้ยเฮ้ย มองงั้นนะฉันคนเหนือนะ เป็นคนเชียงรายนะเจ้า
จริงหรือ
เฮียหมู
ฮะ
รีซองหนึ่ง
ปีดเหรอได้แม่ด้วยหยิบปีดได้หน่อย
เฮ้ย กูจะเป็นพี่ลำดวนเนี่ย จากหน้าและดังแล้วเนี่ยคนตะวันออกเฉียงเหนือชัดๆ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ปิ๊กไอ้ปิ๊กมาตินน่ะชื่อผู้ชายลำดวนเป็นผู้หญิงถ้าชื่อลินดาก็ว่าไปอย่าง
เออใช่ใช่ใช่ถูกต้องใช่ใช่เลยใช่เลยใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่ใช่
อะไรของมึง
นี่ทำไมมองกันนักหนาทำไม ฉันหล่อนักหรือไงฮะ ได้เดี๋ยวฉันไปกินยาลดความหล่อก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย จดหมายใครเนี่ยใครเป็นเจ้าของมาเอาด้วยกูวางไว้บนนี้แหละ
เอาไว้ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
นี่พวกเรา
อะไร
มึงว่าไอ้มารวยเนี่ยมันน่าสงสัยไหมวะ
เฮ้ยกูว่าไม่ผิดนะว่า
ถ้าจับได้คาหนังคาเขาน่าสนุกแน่ เดี๋ยวมึงดูกู เฮ้ย
ตาเห ไปไหนไปไหน
ในที่สุดแผนล่อปลาร้าออกมาจากไหของกูก็สำเร็จเว้ย ไอ้มารวยมึงเสร็จกูแน่ กูอยากดูหน้ามึงตอนซีดๆหน่อยเป็นไงวะ
อันแน่
โอ้โห
ยังจะเล่นอีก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 เหรอ
เฮ้ย ทำอะไรกันวะ
กำลังถอดหน้ากากไอ้มารวยอยู่เว้ย
ส่องทำไมไม่ใช่กบ
ไอ้มารวยอยู่นี่
อะไรอะ
แล้วไอ้โม่ง ไอ้โม่งหายเว้ยเฮ้ย
นี่
อยู่ไหนวะไอ้โม่ง
ไม้มงไอ้โป้งอะไรฉันไม่เคยเห็นว่ะ เห็นแต่ไอ้โง่ยืนเกลื่อนไปหมดเลยเนี่ย
ไอ้มารวยมึงอะอย่างนี้
อ๋อ พูดจาวกวน
กวน
ไม่อยากโง่เดี๋ยวสิเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้แกล้งเฮ้ย
นินจาประแดกถูกจับได้เนาะนี่